สวัสดีครับ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ได้อัพวิดีโอขึ้นไปเนาะวิธีการสมัครของตัว Influencer นะครับ แล้วก็วิธีการสร้างลิงก์เนาะ เ, เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครในส่วนของตัว Publisher กันนะ จริงๆ แล้วเมื่อก่อนของ accesstrade นะครับเขาก็มีในส่วนของตัว Publisher มาก่อนนะ Influencer ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แล้วก็ลองทำดูแล้วง่ายดีนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับในส่วนของตัวเว็บนี้นะครับไว้ให้เนาะในนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของตัว สมัครนะครับเนี่ยในอันนี้ของเป็น Influencer นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว Publisher นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนการสมัครเอ่ยนะครับ ขั้นตอนการสร้างลิงก์เอ่ยนะครับ ของตัว Influencer เนี่ยทำเสร็จแล้วเพราะว่า อัปโหลดไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับจะมาดูกันต่อเลยเนาะในส่วนตัว Publisher นะครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยในช่องของผมนะจะมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นลิงก์วิดีโอไปให้นะครับ ก็สามารถไปสมัครในส่วนของตัว Publisher ในนั้นได้นะ แล้วถามว่าทำไมต้องสมัคร สอง อันนะครับ เพราะ เอ่อเพราะเพราะเหตุผลก็คือสินค้ามีไม่เหมือนกันนะครับ สินค้ามีไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอามาใส่ในส่วนตัว Influencer นะครับ แต่ว่า Influencer เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ เท่าที่ลองดูแล้วเนาะ แล้วก็น่าจะทำรายได้ได้อย่างดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะในส่วนของตัว Publisher นะครับ Publisher เนี่ยก็คือ ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเรากดสมัครไปนะครับเขาก็จะให้กดให้เราทำการกรอกเอกสารสมัครนะครับ หรือว่ากรอกข้อมูลการสมัครไปนะครับ คอยแป๊บนึงนะครับ ที่ทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า มีหลาย ๆ ท่านเนาะอยากทำธุรกิจประกันนะครับ แต่ว่า ขายไม่ได้ได้แต่แนะนำอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ อ้าวหน้าไม่ตอบสนองซะอย่างนั้น อืมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมปิดก่อนคนอาจจะสมัครเยอะนะครับ ตรึง มาไหม ไม่มาไม่มาปิดแล้วนะ <laughs> ก็สมัครหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งเอ่อก็เข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็คือสมัครตรงนี้นะครับ มาไหมเนี่ยโหสมัครอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ๋ออัดวิดีโออยู่ครับเขาเว็บเขาไม่ได้ช้าเว็บเครื่องผมเองช้านะครับ <laughs> ก็ตรงนี้นะครับก็ใครไม่มีก็บอกว่าไม่มีได้นะ แล้วก็เป็น Facebook ยู อาร์ แอล เป็น Facebook Profile ของเราเอาก็ได้นะ ขายผ่านเพจได้นะครับ อะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับ ก็คือส่งอนุมัติไปเนาะ เนี่ยของผมเนี่ยสมัครแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดของผมให้ดูนะ accesstrade นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น Publisher นะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นอีก Account หนึ่งนะครับ ปกติถ้าสมมุติว่าในนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ ให้เราส่งไปเพื่ออนุมัตินะครับ ที่จะทำการ แชร์โฆษณานะครับ แชร์สินค้าต่างๆนะ ใครที่เป็นแบบสายรีวิวไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะ ไม่ว่าจะทำตรงเองกับทางเจ้าโดยตรง หรือว่าจะทำกับทาง accesstrade นะครับ แต่มีอยู่อันนึงนะที่ผมแนะนำให้สมัครในส่วนของตัว Publisher ด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว Influencer เนี่ยไม่มีตรงนี้นะ ไม่มีตรงไหนนะครับ มาดูกันนี่ ตรงนี้นะครับ ประกัน ดอท คอม นะครับ เห็นไหมครับ เอ็น ซี Broker ประกันอุบัติเหตุ วิริยะประกันภัย เห็นไหมครับ ประกันรถยนต์รายเดือน เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นไอเทมที่แบบว่าหายากมากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีที่ปล่อยกันมา <laughs> ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ แต่คนซื้อเยอะเหมือนกันนะเอ่อถ้าใครที่สมัครมาแล้วนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ ประกันรายเดือนนะครับ ประกันรายเดือนของผมก็มีขายอยู่นะครับ ถ้าขี้เกียจสมัครก็มาซื้อกับผมก็ได้นะ <laughs> ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เป็นในส่วนของตัววิริยะสองบวกนะครับ คุ้มครองรถหายไฟไหม้ซ่อมเรา ซ่อมเรา หนึ่งแสนนะครับ ซ่อมคู่กรณีน่าจะหนึ่งล้านนะ ต้องดูรายละเอียดนะครับ อ่านี่มาแล้วนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าได้ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหม ก็ หกสิบห้า บาทประมาณนั้นนะครับ ต่อหนึ่งการขายหนึ่งครั้งนะ ถ้ามองกันนะสำหรับผมเองนะ ใครไลน์มา <laughs> สำหรับผมเองนะ ถ้าผมมองว่าเราขายเป็น Affiliate นะครับ เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึงนะ ถ้าเรามองว่าในส่วนของตัวเอ่อ Affiliate บางอันนะครับ สินค้าบางชนิดเนี่ยได้ หนึ่งถึงสอง บาทนะ ขายอันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วคนต้องใช้นะ อ่ะโอเค อันนี้ก็ได้อันนึงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน อันนี้ก็เขาให้สมัครทันทีก็ได้นะ นี่ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับในส่วนของตัวประกัน ดอท คอม นะ ผมลองเสิร์ชดูอย่างเดียวนะก็จะมีประกันตัวนี้ด้วยนะครับ ประกันรายเดือนนะครับ ประกันรถยนต์รายเดือน รถยนต์รายเดือนเนี่ย ถ้าสมมุติว่า อ๋อ อันนี้ หกร้อยห้าสิบ นะ ประกันสุขภาพนะครับ ประกันบ้านหายห่วงนะครับ ประกันภัยไซเบอร์นะ วิริยะประกันสองบวก อ้าว วิริยะก็มาด้วยนะครับ นี่เราขายตรงกับอันนี้ได้เลยนะ ก็คอมเจ็ดก็โอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะ โอ้ไม่โอ้ มีหลายอันผมยังไม่ได้สมัครเลย เดี๋ยวผมไปขออนุญาตขายก่อน <laughs> แล้วก็ทิพยะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมอเตอร์อินชัวร์นะ ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ผมมองว่าเราดูค่าคอมเยอะๆครับ เนี่ยก็ของถ้าเป็นประกัน ดอท คอม นะครับ ก็จะมีขายอยู่หลายอันเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับว่าสมัคร Publisher เสร็จแล้วก็มาสมัครตรงนี้นะ แล้วก็เออเวลาเวลาใช้งานนะครับ เวลาลิงก์ไปขายนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ คลิกเข้าไปใช่ปะสมมุติว่าเราสมัครแล้วใช่ไหม แล้วก็ copy ยู อาร์ แอล ไป แล้วก็ไปแชร์ครับ ลูกค้าซื้อตังเข้าเราครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีบอกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยของ เอ เอ็น ซี ผมทำตรงอยู่ด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าไม่มีบัตรนายหน้านะครับ เขาอาจจะไม่ให้ขายนะสำหรับช่องตรงช่องทางตรงนี้นะครับ ก็คือใครที่อาจจะยังกำลังสอบอยู่หรือว่าหารอบสอบอยู่นะ ก็มาลองขายดูก่อนได้นะครับ อ่า โอเค อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็แค่เอาตรงนี้ไปโปรโมทเองนะครับ อาจจะเขียนเป็นบทความก็ได้นะ เหมือนเว็บผมนะ เว็บผมก็คือเว็บนี้ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ ถ้าสมมติ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ที่ผมขาย อ่า ประกันรายเดือนนะครับ ผมก็ทำบทความประมาณนี้ นี่นะครับ ประกันรถยนต์รายเดือนเนี่ย เห็นไหม สองอันนี้ แล้วก็แชร์ปะ เท่าที่ผมขายนะ ผมแชร์ Twitter นะครับ ลง Facebook Instagram คือทุกช่องทางนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขามาเจอเขาก็น่าจะเจอผมนะ นี่ตรงนี้นะครับ ประกันรายเดือนเนาะ ก็ขายง่ายนะครับ พูดถึงก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ค่าคอม ถ้าสมมุติว่าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกอยู่คันละ หกสิบห้า บาทนะครับ ก็เยอะกว่าพรบ <laughs> ดูเยอะกว่าพรบนะครับ ถ้าสมมุติบางที่เนี่ยให้คอมพรบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวิดีโอนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว Publisher นะ เดี๋ยวลองเอาไปสมัครดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือสมัครฟรีนะ ขายได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ หรือว่าวิดีโอที่ผมทำเป็น playlist ไว้นะ เดี๋ยวผมจะทำมาใส่ในหน้าเพจนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครที่สนใจเนาะ เพราะว่าผมมองแล้วของ Influencer สมัครง่ายมากนะครับ สมัครง่ายมาก แล้วก็ get link ง่ายมากนะครับ ไม่เหมือนบางเจ้านะ โห ช้ามาก <laughs> ตรงนี้ทำง่ายดีนะครับ แล้วก็ทำในมือถือ ทำในมือถือได้นะครับ ใครที่แบบว่าต้องการ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พูด keyword ก่อน ต้องการทำงานออนไลน์ได้เงินจริง ทำที่บ้านได้ไม่มีค่าสมัคร <laughs> ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะขำๆหน่อยนะ วันนี้ก็จะวิดีโอออกค่อนข้างเยอะหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นวิธีการสมัครเนาะ แล้วก็เป็นวิธีการ get link นะครับ แล้วก็เป็นภาพรวมเนาะ ภาพรวมของทั้งหมดเลยวิธีการทำนะครับ จะได้แบบว่าเอาไปทำกันได้ ลูกค้าทักมาครับ <laughs> พี่เขาน่าจะให้ช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ของบทความนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะ ก็สอบถามได้นะครับ ผมก็ยินดีเนาะโอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันวิดีโอต่อไป ขายของดีๆ รักษาสุขภาพกันเนอะสวัสดีครับ